ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางต่อนะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ เลขมีที่มานะครับ ครับเขาคักเขาเนี่ยพี่น้อง FC เลขแค่สี่คู่นะครับ วิ่ง8รูด8นะครับเนาะ ครับแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับแอดเข้าใจว่าแอดเอาลงในกลุ่มแล้วนะครับ บ่ได้เอาลงในให้พี่น้อง FC อยู่ในกลุ่มเลย <laughs> ครับขอโทษขออภัยพี่น้องเขาหลายๆนะครับเนาะ ครับอาจารย์ก็เป็นเบอร์ๆอยู่ก็นึกว่าเอาลงตั้งแต่ ก่อนหมู่แล้วนะครับ พอดีผลหวยลาวพัฒนาออกก็เลยเขามาเบิ่งในกลุ่มนะครับเนาะ เอาลงตะของเจ้าของนะครับของแอดนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์แอดลืมเอาลงนะครับ กับเลขสายด่วนมาแบบ ด่วนๆรอบทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เอาขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เฮานะครับอยู่ในกลุ่มเด้อพี่น้อง FC ครับแอดขอ อนุญาตขอโทษพี่น้องเฮาได้หลายเนาะครับเนาะ ครับส่วน ออกทางสื่อทางช่องนะครับ แอดเก่าลงให้พี่น้องเฮาเห็นกันแบบจะๆเนาะครับเนาะ กับแนวทางของท่านอาจารย์นะครับ เลขมีที่มานะครับ ครับเพิ่นบ่ให้เว้าเป็นลายเนาะครับเนาะ ครับก็มี89 85 87 86นะครับเพิ่นเน้นให้4คู่นะครับเนาะอันนี้แอด มาวงกลมแล้วว่าถ่ายรูปไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวลงในกลุ่มนะครับพี่น้อง ครับก็ เพื่อคักเพื่อเนี้ยนะครับ แนวทางรอบนี้ก็เป็นมือวันที่14นะครับ วันศุกร์ที่14เนาะครับพี่น้องที่ครับมาตามต่อกันอีก เลขมีที่มานะครับอเวียงจันทน์นะครับ เอาใส่แดดนี่แหละพี่น้อง แดดเริ่ม เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับพี่น้อง เอาเลขมีที่มาคือเก่านะครับ ครับอาจารย์บอกว่านะครับขึ้นอยู่กับ แต่ละเที่ยวแต่ละรอบนะครับแนวทางนะครับรอบนี้สิมาจากครูนะครับ เอาพี่น้อง FC วิ่ง2นะครับตัวเดียวนะครับ ครับสิมีโค้งสุดท้ายอีกอยู่นะครับอาจารย์เพิ่นบอกว่าเลข ทั้งเบิดนะครับมันมีอยู่8คู่นะครับพี่น้อง FC แต่ว่าเป็นตัวเด่นอยู่4คู่ <coughs> ชุดกันหลุดนะครับมีอยู่4คู่คือกันเนาะครับเนาะ ครับติด เลข2นะครับมาจากคู่แล้วตัวกันหลุดมีจักคู่นะครับ29นะครับพี่น้อง FC 28นะครับ27 26นะครับพี่น้อง <coughs> นี่คือตัวเด่นของท่านอาจารย์นะครับ29 28 27 26เอาชุดกันหลุดนะครับพี่น้อง มีอยู่4คู่คือกันนะครับกันหลุดหรือว่าสิมาเป็นตัวเด่นโค้งสุดท้าย อันนี้แอดกะยังพันใน ยืนยันการันตีนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวเลขของท่านอาจารย์เพิ่นรอให้พี่น้องเฮาติดตามกันอีกโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ชุดกันหลุดนะครับ เอามีเลขสไนอยู่เด้ออาจารย์เวียงจันทน์รอบนี้นะครับ เพิ่นย่านเลขของเพิ่นบ่เข้าเพิ่นเฮ็ดชุดนี้มาอีกนะครับเนาะ หรือว่าสิเป็นตัวเด่นในโค้งสุดท้ายก็บ่รู้นะครับ <coughs> 22 นะครับ 23 นะครับ <coughs> 86 ยังอีกคู่หนึ่งนะครับ 97 นะครับ พี่น้อง FC อ่ะ พี่น้อง FC แคปหน้าจอนะครับ วันศุกร์นะครับ ที่ 14 มีนาคมนะครับ 2568 นะครับ เลขมีที่มานะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนานะครับ ของท่านอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ วิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ พี่น้อง ครับ เลขวิ่งของเพิ่น 2 ตัวเดียวนะครับ ครับ วิ่ง 2 ตัวเดียวนะครับ ครับ จับคู่นะครับ ชุดเด่นนะครับ 29 28 27 26 นะครับ ชุดกันหลุดนะครับ มีอยู่สี่คู่คือกันนะครับ ก็คือ 23 แล้วก็ 22 นะครับ พี่น้อง แล้วก็ 86 กับ 97 นะครับ เอา มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ รอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ ส่วนเลขวงในนะครับ พี่น้องซี่นะครับ อาจารย์บอกว่า ถ้ามาก็จะลงให้คือเก่านะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาหวั่นไหวกับตัวเลขแนวทาง เพราะว่าถ้ามาลงหลายครั้งหลายรอบนะครับ ก็มีปัญหาก็คือว่าพี่น้องเฮาจะมักชอบตัวเลข คล้ายๆกับว่าเฮ็ดให้พี่น้องเฮาสับสนนะครับ พี่น้อง แอดก็คิดนำพี่นำน้องเฮาอยู่นะครับ แล้วบอกอาจารย์อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ครับ ถ้าบ่ชัวร์ก็บ่มาลงนะครับเนาะ ถ้าบ่มั่นใจเพิ่นก็บ่อยากเอามาลงนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วนะครับ เพิ่นฟันหนึ่งนะครับ สายด่วนวงในนะครับ มาเพิ่นให้ 1441 นะครับ ออก 2442 เป็นที่น่าเสียดายอยู่พี่น้อง เอา พี่น้องอยากให้ลงก็คอมเมนต์มานะครับเนาะ อยากได้อยากตามก็คอมเมนต์มา แอดจะตามให้คือเก่านะครับเนาะ ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้พี่น้อง FC เฮาครับ ได้ไปเทียบเคียงนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงเนาะพี่น้อง FC ครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง FC ครับ แนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ